โอเคฮะ สวัสดีฮะ วันนี้เรามาต่อกันใน Kamen Rider Super Climax Hero กันต่อใน part ที่ 2 นะมี part 2ด้วย ถือว่าผมทำขำๆแล้วกันทำไป ใครจะดูไม่ดูผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ มา เรามาลุยกันต่อนะฮะ ผมอาจจะงงๆปุ่มนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไปเล่น Injustice ก็คือมันก็คือเกมต่อสู้เหมือนกันไง แต่ปุ่มมันจะไม่เหมือนกับเกมนี้ คือเกมนี้มันทำปุ่มไม่เหมือนเกมต่อสู้เกมอื่นเฉยๆโอเค ต่อไปเราเจอกับโอจานะฮะ2ดาว ซึ่งเราก็ถูกบังคับเล่นวิซาร์ดอีกแล้วนะ แอบเสียดายที่ภาคนี้ไม่ใส่บีทมาด้วยนะ มีแต่วิซาร์ดเพียวๆเลย ผมชอบดีไซน์ของบีทมากเลยนะ ลูแม็กแม็กแท็กติคอล มา เอาจริงวิสาเนี่ยผมยังใช้ท่าพิเศษมันไม่เป็นเลย <laughs> คือบางตัวมันใช้ท่าพิเศษกดไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องกด L ก่อนอยู่ดี คือบางตัวมันกดไม่เหมือนกันบางตัวอาจจะต้องกดกระโดดก่อน บางตัวอาจจะต้องกดตีค้างอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกัน อะไรอะไรอะไร เฮ้ยทำไมโอจา2ดาวมันอึดจังวะ บิ๊ก แปลงร่าง โวเจอร์ ไม่เอา ล่างดินล่างดินล่างดิน มุดดิน ไม่ใช่มุดดิน เดี๋ยวมุดดินมุดดินหน่อย ท่านี้โคตรโกงเลยอะท่ามุดดินเนี่ยแม่งแรงมากและศัตรูสวนไม่ได้ด้วย มา เราจะมา Rider Kick กัน รู้ไหมแม็กแท็กติคอล ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันนานนะ ลูแบกแม็กแท็กติคอล ได้ทีไป จบฮะ ถึงท่ามันจะนานนะแต่เชื่อผมว่ามันไม่นานเท่าเสียงแปลงร่าง <laughs> เสียงแปลงร่างของไอ้พวกเซเบอร์หรอกผมจะปวดใจฮะเสียงแปลงร่างของคาเมนไรเดอร์เซเบอร์นานชีเป่งนะแถมไปอยู่ในโลก CG ด้วยนะโอเคไปฮะ rank S งงปุ่มไปติดเล่น Injustice ไปได้มา ต่อนะต่อไปจะเป็นตัวอะไรโอเคต่อไปเราจะได้สู้กับคาเมนไรเดอร์คาริสนะฮะ2ดาวซึ่งเราจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะ เรื่องเบลดเราจะเอาตัวอะไรดีที่มันเข้ากับธีมไพ่นี่เลยละกันดีเคนะฮะเอาร่างอะไรดีวะเอาเป็นดีเคร่างของคาเมนไรเดอร์คาบูโตะแล้วกันฮะขออัพแล้วก็ต่อยหน้ามัน ดีเค ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาจำใส่สมองเอาไว้ซะ อัตตะคเบนไดโด อัตตะอ๋อ กดมั่ว <laughs> นี่ไม่ใช่อะไรกดมั่วฮะ อัตตะคเบนไดโด อันนี้ท่าพิเศษของดิเคนะ Climax Time เลยว่ะตึงตึงตึงสรุปไม่ได้แปลงร่างเป็นคาบุโตะละ อัตตะคเบนไดโด ดิเค ท่าโดดถีบของดิเคแม่งโคตรหลอน ถ้าเกิดใครเคยดูเรื่องThe Movie ที่มันโชวะปะทะเซนไตนะเอ้ยมันโชวะปะทะไอเฮเซอะสกายไรเดอร์อะโอ้โหเจอการ์ดดิเคดไล่ตามแบบโคตรหลอนเลยฮะ คือแบบสกายไรเดอร์บินได้นี่คือไม่มีประโยชน์หาเลยเลย ดิเคดแม่งล็อกเป้าตาม <laughs> ทุเรศมากเอารุ่นพี่มากระทืบฮะตำนานดิเคดผู้ทำลายล้าง rank S นะฮะโอเคต่อไปเราจะได้เล่นเป็นคาเมนไรเดอร์คาริสนะตัวที่เราเพิ่งตบไปเมื่อกี้แล้วก็เจอกับคาเมนไรเดอร์เรนเกลนะจากเรื่องเดียวกันนะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะคาริสอะบอกไว้ก่อนแต่คาริสนี่คือดีไซน์แม่งโคตรสวยเลยทั้งร่างปกติทั้งร่างสุดยอดนี่คือสวยมากนะ
お前の力、見せてもらう。お前の力を見せてみろ、ジョーカー。
แป๊บนึงนะขอ test ท่าก่อน ซัดก่อนเลยละกัน
この程度か。
<laughs> ตีไม่กี่ทีก็จะตายแล้ว โดดทีบขอลองใช้ท่าพิเศษหน่อยได้ไหม อ๋อ Climax Time
とどめだ。
จัดการเลยแล้วกัน เอ้า ไอ้ห่า <laughs> กดไม่โดนไม่ยอมไม่ยอมเราต้องปิดโดย Climax Time ทุกรอบฮะ
この程度。
Climax Time ไอ้ชี้
甘いな。
Climax Time ขอ Climax Time หน่อย
とどめだ。
Climax Time ไอ้โอ้โห
よし。
ขอร้องขอร้องขอร้องขอ Climax Time เถอะจริง ทำไงก็ได้อยากจะตีก็ตีไปแต่ขอ Climax Time โอ้โห เฮ้ยมันฟื้นเลือดได้ด้วยว่ะ เอาโอเคงั้นเฮ้ยอยาก Climax Time อ่ะ นี่ยอมโดนกระทืบเพื่อ Climax Time เลยเนี่ย โอเคมาแล้ว
これで終わりだ。
โคตรเท่ เรื่องเบสผมเคยดูไม่ค่อยเยอะนะ
この程度か。
จำอะไรไม่แทบไม่ได้เลย
KO!
โอเคถ้าไม่ติดจะใช้ Climax Time หรือว่าใช้ท่าไม่ตายนะก็คือจบไปนานแล้วโอเคก็ยังได้ rank S อยู่นะมันได้ rank S ได้ไงวะโดนกระทืบไปซะขนาดนั้นเอาจริงๆ rank อะไรก็ไม่มีผลนะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากแค่คะแนนแต้มเฉยๆนะโอเคต่อไปเป็นเดนโอเจอกับเซโรนอนนะฮะพระเอกเจอกับพระรองเป็นเดนโอร่างกันฟอร์มนะร่างไอบีบอยอ่ะ ไหนดูท่าดิ โอ้ยยิงปืน <laughs> โดนว่ะ อ๋อโอเค นี่ ขอดูละ ท่าสุดยอดหน่อยดิ อยากเห็นท่าสุดยอดอะ เดี๋ยวตีเก็บเกตก่อน ไม่ได้ว่ะอ๋อต้องยิงให้โดน <laughs> ยิงโอ้โอ้โอ้บีบอย อ่ะ Climax Time เลยแล้วกันฮะไม่ต้องอะไรมาก โอ้โห โดมเปลี่ยนร่างเลยวะ ร่างสุดยอดเลยเหรองั้นขอชาร์จพลังก่อนแล้วกัน อยากลองอันเนี้ย ไม่โดนวะทำไงให้โดนวะ มันก็โดนนะแต่ หรือว่ามันกันได้วะ งั้นก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยโอ้ยเปลี่ยนร่างอีกแล้ว เดี๋ยวผมเก็บชาร์จหลอดพลังก่อน มา เอาเดี๋ยว มันร่างกันฟอร์มไม่ใช่เหรอ ทำไมมันใช้ท่า ulti ของโมทารอสวะเนี่ย จบฮะ ทำไมมันไม่ใช่ท่ากันฟอร์มอ่ะไม่อินเลยไม่อินเลยอย่างนี้อยู่ดีก็เปลี่ยนร่างไปใช้ร่างแรกไม่หรอกเขาไม่ได้ทำอันนี้ไว้หรือเปล่าเขาไม่ได้ทำท่าไม้ตายไว้ก็ rank S เหมือนเดิมนะไอ้พวกศัตรูดาวเท่านี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกถ้าไม่ติดจะใช้ท่าไม้ตายก็ชนะไปนานแล้วโอเคอากิโตะเหรอโอเคฮะเป็นอากิโตะเจอกับไรเดอร์กิล2ดาวนะน่าจะชื่อกิลนะเป็นไรเดอร์คนที่3ของเรื่องอากิโตะนี่แหละไรเดอร์คนที่2ก็คือกระสอบทราย GT นะจริงนะไอ้กิลเนี่ยดีไซน์ไม่ได้เหมือนไรเดอร์เลยดีไซน์ไม่โคตรเหมือนสัตว์ประหลาดอะสมมติถ้าเกิดผมโดนสัตว์ประหลาดกระทืบแล้วมีไอ้นี่มาจะมาช่วยนะผมนึกว่าแม่งจะเป็นสัตว์ประหลาดมากระทืบผมซ้ำอะ แม่งน่ากลัวมากดีไซน์มัน
アギトの会だと。
นะ ท่าพิเศษอากิโตะเป็นไงวะ อ๋อมันต้องโดนมันต้องโดน ต้องใช้ให้โดน มาท่าพิเศษอะ ก็ท่าโดนทีไปแหละ <laughs> แป๊บเดียวก็จบแล้ว ศัตรูมันยังอ่อนไปฮะโอ้ย Shining Form แสดงว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดผมเก็บเกรดเอาไปแปลงร่างก็แปลงร่างเป็น Shining Form ได้ เคยลองเล่นอยู่นะ Shining Form ในภาคนี้มันตีโคตรรัวเลยฮะ แรงด้วย จบแล้ว แค่นี้นะ ไม่ค่อยได้ดูนะเท่าไหร่อากิโตะโอเคก็แรงเอสเหมือนเดิมแหละ โอเคต่อไปเป็นคาเมนไรเดอร์คาบูโตะนะฮะเจอกับคาเมนไรเดอร์ดาร์คคาบูโตะนะ2ดาวนะ เราจะไป Clock Up กันดีกว่าคาบูโตะผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ
俺に勝てると思っているのか。
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
日和はお前に渡さない。
ไหนขอดูท่าหน่อยดิ เปิดมาก็เอาท่าพิเศษก่อนเลยเอาแค่เนี้ยนะ แค่พุ่งมาฟันเนี่ยนะ
決まったな。
เดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อน เราจะไป Clock Up แซมหน้ามัน Clock Up
まだまだ
Climax Slam โอ้
よし。
มันปิด Clock Up ยังไงวะ หมดการเกตพลังเรา
よし。
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน มา
こいつで決める。クロック。
Clock up 1 2 3
キック。
Rider Kick
決まったな。
ก็ไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
やはりその程度か。
โอเคฮะแค่นี้แหละ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นคาบุโตะอะโอเคต่อไปเราจะได้เล่นเป็นคาเมนไรเดอร์สเกลนะหรือว่าป่าสเกลเจอกับดับเบิลนะ2ดาวไปสเกลนี่มันโหดอยู่นะคือผมเล่นกด skill O ช่วงหลังๆอะบอทมันจะโหดมากนะผมกด skill O ปั๊มใส่บอทอะจนบอทตายแค่นั้นแหละแม็กซิมัมบูบูไล่อยู่งั้นเนี่ยจนบอทตายอะ เอาละ นับความผิดของตัวเองไว้ซะ มา มีปืนแต่เข้าไปซัดใกล้ๆ maximum ได้ อะไร อะไรอะไรอะไร ท่าพิเศษของสเกลเราก็คงเห็นแล้วเนาะมันก็คือแบบยิงแล้วก็ถอยไปแอคหล่อๆแค่นั้นแหละ Climax Time ไม่ได้โชว์ท่าอะไรเลย เอ้า โอ้โห เอา <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ มันอันนี้เต็มเหรอวะ โดนท่าไม่ตายไปแล้ว หรือถ้าไม่ตายอันนี้บอกเลยว่าเห็นครั้งแรกคือติดตาไปอีกนานอะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ลืมท่าโดดเตะอันนี้แล้วของดับเบิลเลยฮะ
決まったな。
อยู่ดีก็แยกร่างเป็นสองส่วนคือแบบ ตอนเห็นตอนแรกคือแบบช็อกเลยนะ โอ้โอ้โอ้ผมจะแพ้เอาเนี่ย มา เป็นการยิงบอลแบบ อินาซึมะอีเลเว่นนะ โอ้ยเชื่อโคตรเท่อะไม่ต้องมีอะไรแต่เท่อะเรื่อง double อะอย่างนี้ทุกตัวนะ เรียบๆแต่เท่คือสภาพอย่างนี้ไม่น่าจะได้ rank S นะถ้าได้นี่คือมึงแจกแต้มเกินไปแล้วเอ้าก็ยังจะให้ rank S อีก โดนถีบจนเลือดเกือบหมดหลอดโอเคคู่สุดท้ายก็จะเป็นแบบดูโอนะฮะก็คือ Kamen Rider Blade แล้วก็คุณทาจิบานะของเขานะฮะซึ่งเราจะเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้นะหรือเป็นแบบดูโอนะฮะซึ่งเราจะไปคนเดียวหรือเราจะไปดูโอก็ได้นะแต่ว่าผมชอบไปคนเดียวมากกว่าเพราะว่าถ้าเราไปดูโอเนี่ยถ้าไม้ตายของเราเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดถีบพร้อมกับคู่หูดูโอของเราซึ่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะโอเคและตัวที่ผมจะไปเล่นก็คือ DDDN นะฮะเอา summon ใครไปเดียตัวอะไรก็ได้มันก็ไม่ต่างกันมากหรอกอะซิเซอร์แล้วกันนะถึงเราจะไปคนเดียวแต่เรามีพวกช่วยนะดีเอ็น summon ได้นะแต่ว่าดีเอ็นเป็นตัวปืนอะตัวปืนจะตีค่อนข้างเบานะฮะ ก็ดีแล้วจะได้สู้นานๆหน่อย มาลุยกันเลยคุณฮาจิบานะนะ โอเคเปิดมาเริ่มชาร์จพลังก่อนเลย <laughs> มาถึงก็โดนซัดเลยเหรอ มาถึงก็ซัดกันเลยเหรอ ยิงไม่ค่อยโดนว่ะ ปืนเจอปืน ขอชาร์จพลังหน่อย <laughs> ไม่ให้เข้าใกล้อ่ะ ไม่ให้เข้าใกล้ อาตะคเบนไดโด ลองใช้ท่าพิเศษหน่อยไหม อ๋อท่ากระจก ศัตรูของไอ้พวก DKDN summon หน่อย summon ซีเซอร์มาช่วยนะ คันแม็ก3เดี๋ยวซีเซอร์ไปก่อน เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมานะจะใช้ท่า ulti อะ ตึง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  มา อะตึกอย่าพูดดีกว่า <laughs> ลืม ดีเอ็น แตกฮะ ผมชอบ DN มากกว่า Decade อีกนะถึงดีไซน์มันจะห่วยแตกทั้งคู่ก็เหอะ แต่ DN มันเก่งตรงที่มันรู้แท็กติกนะในเรื่องอ่ะมันแบบ โหดอ่ะอยู่ดีก็เหลี่ยมอยู่ดีก็แบบหนีอะไรเงี้ยมันรู้แท็กติกของมันนะมันไม่ใช่แบบสู้ไม่ได้ก็สู้อะไรเงี้ยอันนี้คือสู้ไม่ได้กูหนีนะโอเคฮะก็จบแล้วนะสำหรับคู่สุดท้ายนะฮะก็เป็น DN นะถึงจะมาคนเดียวแต่ก็ summon ได้นะโอเคถ้างั้นก็ใน part นี้ก็พอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะก็ทำขำๆเหมือนเดิมแหละฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย